ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเยียนราษฎรบ้านวัดจันทร์ ทรงเห็นถึงความทุกข์ยากของราษฎรในพื้นที่ ทั้งคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่และถนนหนทางก็ลำบาก จึงทรงมีพระราชดำรัสให้ก่อตั้งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์ขึ้นมานะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
สำหรับอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเขาหรือกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งก็ประกอบด้วย สาม กลุ่มหลักก็คือปากยอ ลีซู แล้วก็มง
พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งบางที่ก็จะเป็นที่ลาดชัน ซึ่งก็จะยากต่อการทำการเกษตรนะครับและการคมนาคม เมื่อก่อนเนี่ยเกษตรกรนะครับกว่าจะขนของจากไร่จากสวนมาส่งถึงศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์เนี่ยค่อนข้างจะลำบาก บางทีรถโฟร์วีใส่โซ่ก็ยังขึ้นไม่ได้
เมื่อก่อนนะครับถนนเส้นนี้นะครับ หกศูนย์ห้าศูนย์ ในช่วงแรกนี่จะลำบากมากเลยนะครับ ก็ทำให้การขนส่งผลผลิตทางการเกษตรติดต่อราชการ เราก็ต้องปั่นโซ่เข้ามานะครับ กว่าจะมาถึงที่โครงการหลวงนี้ ระหว่างที่เอาผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาลวัดจันทร์เนี่ยผู้ป่วยเสียชีวิตระหว่างทางก็มีนะครับ เกิดจากดินสไลด์แล้วก็ถนนคับแคบ
เคยเจอถนนไม่ดีตอนนั้นโดนงูกัดครับ ถนนลูกหลานนะเนาะก็จะเดินทางลำบากทำให้ไปถึงโรงพยาบาลขาบวมเยอะมากเลย ถนนนี้มีส่วนที่จะช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้น
ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์เนี่ยก็จะมีการประชุมคณะทำงานสนับสนุน ซึ่งกรมทางหลวงชนบทก็เป็นหนึ่งหน่วยงานที่เป็นคณะทำงานรับทราบถึงปัญหาของราษฎรในพื้นที่เกี่ยวกับการคมนาคมต่างๆ
ถนนเข้ามาเชื่อมในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับหลายๆด้านนะครับเช่นด้านการศึกษา ด้านการสาธารณสุขและก็ด้านการเกษตร
ผมปลูกเป็นประเภทผลไม้เสาวรสนะครับทำมาได้สิบปี สานต่อพ่อแม่ ปกติโครงการหลวงก็จะส่งเสริมแล้วก็ให้คำแนะนำในการปลูกในขั้นตอนแต่ละอย่าง รายได้ตอนนี้ที่ผลผลิตออก ผมส่งอาทิตย์ละครั้งก็จะได้ประมาณสักสามถึงสี่ห้าพันต่ออาทิตย์
ในยุทธศาสตร์ของมูลนิธินะครับ ทุกมิติเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาให้สอดคล้องกันนะครับ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
สำหรับโรงเรียนบ้านห้วยยานะคะ และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์นะคะ เรามีกิจกรรมนะคะร่วมกันทุกๆปีนะคะ โรงเรียนของเราจะมีการทำโครงงานอาชีพค่ะ ซึ่งเรามีสวนเศรษฐกิจพอเพียงที่จะไปขอต้นกล้านะคะ ของพืชผักสวนครัวนะคะ เพื่อที่จะนำมาปลูกที่โรงเรียนนะคะ ในโครงงานอาชีพเกษตรของเด็กนักเรียนเราค่ะ
สำหรับผมแล้วความสุข ในการทำเกษตรเนี่ยครับ ผมทำทุกวันผมไม่เบื่อเลยนะครับ แล้วก็ผมมีความสุขที่ผลผลิตออกแต่ละรุ่นแล้วก็ ผมได้ขายไปได้เงินมา ใช้ในครอบครัวคือความสุขตรงนี้ผม โอเคมากแล้วครับ
ที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณแขวงทางหลวงชนบท ที่เป็นคณะสนับสนุนการทำงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์ในพื้นที่ เพื่อที่จะเร่งรัดพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐาน ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและสำคัญที่จะสามารถทำให้ชาวอำเภอกัลยาณิวัฒนามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะด้านของการต่อยอดในการพัฒนาอาชีพ หรือการใช้เส้นทางคมนาคมในการที่จะเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างตำบลหมู่บ้านหรือแต่ละอำเภอ